สวัสดีตอนเช้าจากประเทศนอร์เวย์นะคะ ทุกๆคนวันนี้เราก็มาเดินกับผู้ชายนะคะ หล่อไม่หล่อไม่รู้ดูเอาเอง กางเกงก็สีเขียวตองอ่อนเป็นกางเกงขัดใจแม่มากนะคะ บอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง วันนี้ก็พากันมาเดินนะคะ มีผัวนอร์เวย์เราก็บอกแล้วบอกกันเป็นร้อยๆคลิปแล้วนะคะ ว่ามีผัวนอร์เวย์เราต้องเดินนะคะ วันนี้เราก็เดินขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นทั้งบันไดหินขึ้นทั้งบันไดไม้ อากาศก็ไม่ค่อยจะดีแต่เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ค่อยหนาวนะคะ ทุกๆคนวันนี้ที่เหลืองๆอยู่นี่ไม่ใช่พระนะคะ ปาริชาติเองจ้าวูดดี้ตื่นขึ้นมาคุยนะคะ แต่ปาริชาติต้องตื่นขึ้นมาเดินเดินกลางสายหมอกนะคะ เราก็มาถึงจุดสุดยอดกันแล้วนะคะ ทุกๆคนมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เราก็เดิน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 กันไปรอบๆนะคะ สุดท้ายเราก็จะต้องมาจบคลิปกันที่เสาอากาศขาดรักนะคะ ทุกๆคนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ